ในอดีตการเดินทางสัญจรระหว่างพื้นที่สิชลกับพื้นที่ทุ่งใส จะใช้เรือในการเดินทาง โดยมีท่าเรือสองท่าได้แก่ ท่าเรือปากน้ำสิชล หรือท่าเรือในแช่ และท่าเรือทุ่งใสหรือบ้านหัวท่า โดยมีเรือโดยสารเป็นเรือหางยาว ขนาดบรรทุกคนได้ไม่เกิน 15 คน ใช้เวลาเดินทางประมาณ 30 นาที บริเวณท่าเรือบ้านหัวท่า จะมีตลาดนัดทุกวันศุกร์หัวรุ่ง หรือที่เรียกว่าตลาดหัวท่า เจ้าของตลาดคือ นายช่วงชวีพัก ถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอสิชลขณะนั้น
60 ปีก่อนนะคะ มันจะสถานที่จะรุ่งเรืองมาก ค่ะที่จำความได้นะคะ พ่อค้าแม่ค้าจากพื้นที่ใกล้เคียงอำเภอใกล้เคียงจะพวกผักผลไม้จะมาขายของอะค่ะ คือจะเป็นตลาดเดียวของอำเภอสิชลนะคะที่เดินทางมาจากเรือทั้งหมดเลยค่ะเดินทางมาที่นี่หมดเลย
เมื่อก่อนเป็นวัยรุ่นจะเป็นแม่ค้ามาขาย มะพร้าวกับแม่เริ่มมาทำขนมขายตอนอายุ16จนถึงอายุ20 ปี ก็ขนมก็มีตอนเย็นจะมีขายขนมโคและไข่หวาน ตอน วันศุกร์หัวเช้าจะขายนมดวงจะมีร้านแม่ค้าขายขนมจีน ข้าวแกง นางสู้นี้เองจะขายนมดวง ซึ่งจะต่อไปอีกก็มีแม่ค้าขายมีพัดมีขายอาหารหลายอย่างซึ่งต่อไปข้างโน้นจนรอดจะมีแม่ค้าขายผ้าเป็นล่าค่ะ ผ้าสำเร็จรูปไม่มี
สำหรับบรรยากาศของตลาดหัวท่า จะมีความคึกคักตั้งแต่ตอนเย็นของวันพฤหัส เนื่องจากชาวบ้านส่วนใหญ่ที่นำกล้วยกับมะพร้าวมาขายนั้น จะอาศัยอยู่ที่โซนเขา ซึ่งห่างจากตลาดประมาณ 10 กว่ากิโลเมตร ดังนั้นจึงต้องทยอยขนสินค้าการเกษตรมารอพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อ โดยส่วนมากจะใส่เกวียน หรือที่ชาวบ้านแถบนี้เรียกว่าล้อ
ตรงนั้นก็ลากล้อมา กับควายตัวเดียวก็มาเป็นขบวนครับเป็น9 คัน 10 คันส่วนมากจะตุกกล้วยแล้วก็ประมาณ1,200 วิ่ง แล้วก็มาจอด มาลงตรงเนี้ยครับ เนี้ยบริเวณนี้ที่จอดรอแล้วก็มาค่ายมานอนคืนแล้วก็ มีแม่ค้ามารับเอาลงเข้าใส่โกดังตรงเนี้ยครับถึงเอาลงเรือ
เนื่องจากมีเรือมาจากอำเภอปากพนัง คือเรือชาญและเรือดรุณี เพื่อมาส่งแม่ค้า และรับซื้อสินค้าทางการเกษตร โดยเฉพาะกล้วยกับมะพร้าว ซึ่งในพื้นที่ทุ่งใสถือว่าเป็นแหล่งผลิตที่ใหญ่ที่สุดในแถบนี้ เพื่อนำกลับไปขายต่อที่อำเภอปากพนัง และอำเภอใกล้เคียง
ผมขับเรือจ้างจากถุงไทยไปปากน้ำที่ชุน และจากปากน้ำที่ชุนมาถุงไทยรับแม่ค้ามาแต่นู้นรับต่างไปต่างกลับ มันก็ไก่เคยไก่หัวบัวเทียมกับแม่ค้าที่ปากน้ำที่ชุนครับปลาพอว่าละจ่ายเสร็จ ประมาณที่9ที่มันก็หมดแล้วละจ่ายเสร็จแล้วก็ถูกกลับแล้ว ถูกแม่ค้าก็กลับไปเลย แม่ค้าเที่ยวนึงก็ประมาณตรงเจ้า ซึ่งรับตรงเที่ยว ประมาณที่เจ้าแม่ค้าแต่เต็มลำเลยแหละตรงเจ้า
ระหว่างปีพุทธศักราช 2500 ถึง 2510 เป็นช่วงเวลาที่ตลาดหัวท่าเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก จากนั้นตลาดเริ่มซบเซาลง เนื่องจากการคมนาคมทางเรือเริ่มลดลง หลังจากที่มีการตัดถนนเข้ามาในพื้นที่ทำให้การเดินทางของชาวบ้านในตำบลทุ่งใสไปยังพื้นที่ต่างๆ มีความสะดวกมากขึ้น รวมถึงมีการเปิดตลาดนัดขึ้นหลายแห่งในอำเภอสิชลทำให้ตลาดหัวท่าต้องปิดตัวลงเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2515 แต่ถึงกระนั้น ตลาดแห่งนี้ก็ยังเป็นความทรงจำที่ดีของคนทุ่งใสมาจนถึงปัจจุบัน